สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวัน อังคารกันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันอังคารนะได้ไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณนั้นรู้หน้าที่และรู้ความรับผิดชอบของตัวเองเป็นอย่างดี คุณเป็นคนขยันนะ และให้ความสำคัญในเรื่องของการสะสมนะคะ การสะสมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเป็นตัวเงินอย่างเดียวนะ แต่ยังหมายรวมถึงประสบการณ์ ความรู้ ความสามารถ เหตุการณ์ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิต คุณอยากจะเก็บเกี่ยวมันให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นๆจะเกิดทุกข์หรือเกิดสุขใดๆก็ตาม เพราะคุณรู้สึกว่าณปัจจุบันนะเด็กเหรียญ คุณยังไม่เจ๋งพอ คุณยังไม่ได้โตมากพอ คุณอยากจะไต่ระดับขึ้นไปอีก คุณอยากจะโตให้มากกว่านี้อีก คุณพยายามทำทุกอย่างที่เข้ามาค่ะ ทุกๆอย่างที่เข้ามาคุณมองว่ามันเป็นบทเรียน มันเป็นโอกาส เป็นจังหวะ คุณพยายามจะไขว่คว้าทุกๆอย่างเอาไว้นะคะ เพราะคุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้คุณนั้นโตขึ้น เก่งขึ้น และแกร่งขึ้น พยายามเอาจริงเอาจังกับทุกๆอย่างที่เข้ามา พยายามที่จะสร้างความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการ คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ คุณมีโอกาสจะได้ทำอย่างที่คุณตั้งใจจริงๆค่ะ แต่ขออย่างหนึ่งว่าคุณจะต้องรู้จักตั้งรับให้ดีด้วย ความเป็นเด็กเหรียญแปลว่าเหรียญเป็นธาตุดิน นอกจากคุณจะเอาจริงเอาจังแล้ว คุณอาจจะต้องมีสติคอยกำกับ อย่ากลับตัวเองอยู่ทุกทุกทุกอย่างที่ทำนะคะ และคุณจะเห็นความสว่าง ความสว่างพื้นหลังเป็นสีเหลืองเห็นไหมไพ่เด็กเหรียญ คุณจะเจอความสว่าง คุณจะเจอความกระจ่างแจ่มใจกับตัวเองว่าอะไรเป็นอย่างไร จะรู้สึกได้และสัมผัสได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าเนาะ การงานนะคะ คุณมีความคิดอยากเริ่มต้นใหม่ บางคนมีความคิดอยากจะลาออก อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน อย่างนี้เป็นต้นนะ สัปดาห์นี้นะคะ งานของคุณนะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานนะ การทำโปรเจกต์ใหม่ นะคะ การทำโปรเจกต์ใหม่ การพัวพันกับหรือเกี่ยวข้องกับเอกสาร ความรู้ด้าน ไอ ที เอ่ย หรือต่างประเทศเอ่ย ด้านเทคโนโลยีเทคนิคต่างๆนะคะ มาใช้ในงาน บางคนพัวพันกับสัญญาบางอย่าง หรือเอกสารอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญนะคะ กับ กิจการงานนะคะ ที่คุณได้รับผิดชอบมอบหมายมานะ ส่วนใครที่ทำการค้าขายหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ สัปดาห์นี้มีโอกาสได้ติดต่อกับลูกค้าใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ จ็อบใหม่ๆ จ็อบใหญ่ๆด้วยนะ เข้ามานะคะ นะ แล้วก็บางคนมีความคิดนะคะ มีความคิดไอเดียใหม่ๆที่สร้างสรรค์เป็นเรื่องของการ กระจายนะคะ สินค้าออกไป กระจายเรื่องของนอกจากสินค้าก็จะเป็นการกระจายสินค้าและบริการด้วยเนาะ ให้กระจายออกไปนะคะ บางคนทำออนไลน์นะ มีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานที่ต้องใช้เรื่องของคำพูดคำจานะคะ จะส่งผลดีของคุณใน สัปดาห์นี้นะ นอกเหนือจากนั้นมีเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หรือไปติดต่องานภายนอกสถานที่มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินถือว่าคุณนั้นแข็งแรงนะคะ ได้ไพ่สเตรนนะคะ นี่นะ ใบนี้นะ หาได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็มีภาระทางการเงินที่ต้องรับผิดชอบดูแลอยู่เหมือนกันนะคะ เห็น Infinity ที่อยู่ตรง ศีรษะนี่ไหมคะ อ่า อันนี้นะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนฉลาดในเรื่องการหาเงินนะ คุณจะรู้ว่าจะหาได้จากตรงไหน จะทำอย่างไรถึงได้มา และเมื่อได้มาแล้วจะหมุนยังไงให้ไปรอด จะหมุนยังไงให้มีเก็บนี่เทคนิคของคุณนะ คุณมีเทคนิคแบบฉบับเป็นของตัวเองไม่เหมือนใครนะคะ ถือว่าเป็นคนฉลาดหาเงินและฉลาดการใช้เงินและหมุนเงินเลยทีเดียวนะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพที่ต้องระวังนะ ความดัน ความเครียด ระบบประสาทสมองกล้ามเนื้อ บางคนมีภาวะออฟฟิศซินโดรมนะคะ นะ อันนี้ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักได้ Magician นะคะ ความรักนะ ได้ Magician นะ คนโสดมีโอกาสนะคะ ได้พูดคุยกับใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น แต่คุณจะนิยามเขาไว้อย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง และรวมถึงให้ดูให้ดี คนที่เข้ามาหาคุณนั้นต้องดูให้ดีว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ อันนี้เฝ้าสังเกตและใช้เวลานะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ ไพ่แนะนำว่าลองเปิดใจรับฟังกันและกันดูบ้าง และถ้ามีเวลานะคะ หาเวลาท่องเที่ยวไปไหนมาไหนเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากขึ้นนั่นเอง เอาละค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์นะ ของบุคคลที่เกิดวันอังคารไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ